แล้ววงแล้วก็ภาพแบบนี้สี่ท่านอย่างนี้นะฮะไม่รู้กี่เพลงต่อกี่เพลงแต่ขณะนี้ร้องเพลงอะไร แล้วก็ภาพที่3ครับก็แตกต่างกันออกไปนะฮะลักษณะก็เปลี่ยนไป จะไปรู้ได้ยังไงว่าร้องเพลงอะไรอยู่ส่วนภาพที่4นะครับมีสมาชิกอะไรเต็มไปหมดเลยเยอะแยะมากมายโอ้โหเป็นอย่างนี้ครับร้องเพลงอะไรอยู่คุณธนาชัยก่อนครับท่านแรกเชิญออกมาครับ ดูให้เต็มที่นะครับ อย่าลืมว่าเหลืออันที่ยากใช่ใช่ใช่ช่วยได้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  ไม่ต้องห่วงผมปิดวอลลุ่มไปแล้วคุณไม่ได้ยินหรอก นี่ดูทั่วแล้วเหรอฮะ
ดูทั่วแล้วครับ
คุณจะฟังให้หมดก็ได้นะฮะ
คิดว่าจะเลือกอันง่ายก่อนแล้วกันเหลืออันยากๆไว้ให้เขา
ไม่รู้อันไหนยากอันไหนง่าย
จริงๆก็
ใครจะไปรู้ได้
ขอเลือกภาพที่หนึ่งเลยแล้วกันครับไหนๆก็เล่นคนแรก
ภาพที่หนึ่ง ภาพที่หนึ่งแสดงว่าภาพนี้ง่ายสุดนะในนี้
ภาพที่หนึ่งจะเป็น
มันยังไงครับ
ภาพจอห์นเลนนอนกำลังเล่นอะคูสติกกีตาร์ แล้วก็ลิงโก้นี่ตีกลอง ลักษณะการแต่งกายยังเป็นภาพขาวดำอยู่ นะครับน่าจะเป็นช่วง Beatles ยุคต้น ภาพนี้จะมาจาก ภาพยนตร์เรื่อง A Hard Day's Night นะครับเป็นฉากที่ว่าซ้อมเพลงกันก่อนจะเล่น แสดง นะครับแล้วก็ หนัง A Hard Day's Night นี่จะมีเพลงที่จอห์นเล่นด้วยอะคูสติกกีตาร์เนี่ยอยู่แค่2เพลง ตอนนี้ก็คือเหลือ2เพลงแล้ว
อ๋อแสดงว่าจุดหลักก็คือดู
ดูเครื่องดนตรีที่ใช้เล่นครับ
กีตาร์นี้นะฮะโอ้โหแถวๆนี้เส้นนี้อะไรไม่มีผลใช่ไหม
ครับและเพลงหนึ่งที่เล่นเนี่ย จอห์นจะไม่ได้ร้องนำแต่ดูจากภาพเนี่ยจอห์นเป็นคนร้องเพลงนี้แน่นอนเพราะอ้าปากขอฟังอีกที
เอาก็ไปทีเอา
โอเคครับขอตอบครับ
อ๋อมีเขาตอบมาต่างหากด้วยป่ะ
ครับ
ตกลงเขาตอบนะครับอ้าวเข้าประจำที่นะครับระหว่างเดินกลับไปนะฮะคุณสมบูรณ์จริงๆแล้วคุณสมบูรณ์ภาพนี้รู้ไหมว่าเพลงอะไร
ขอตอบครับ
คือแรกๆก็จะเลือกภาพที่หนึ่งเหมือนกันเพราะง่ายที่สุด
กอกาจะเลือกอ๋อนี่ง่ายสุดนะฮะแหมมาเลือกของผมไปซะแล้วเอานะครับเพลงนี้จากการเห็นภาพขนาดนี้แค่นี้เท่านั้นเองนะฮะแล้วเพลง The Beatles นี่เต็มไปหมดเลยแหมรู้ได้อย่างไรเพลงนี้ชื่อว่าเพลง
If I Fail ครับ
If I Fail นะครับถูกหรือไม่ถูกเล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับเป็น If I Fail ถูกต้องนะครับ
ภาพที่เห็นนี้จอห์นเลนนอนกำลังร้องเพลง If I Fail แนวเพลงบัลลาดที่จอห์นแต่งขึ้นจากประสบการณ์ของตัวเอง และภาพที่รายการนำมาใช้นี้ เป็นตอนหนึ่งในภาพยนตร์เรื่อง A Hard Day's Night ภาพยนตร์เรื่องแรกของ The Beatles
มาคุณสมบูรณ์ครับ2 3 4เอาหูฟังได้นะไม่ว่านะฮะ
คิดว่าในบรรดาสามภาพที่เหลือในภาพนี้น่าจะง่ายที่สุด
อ๋ออันนี้ง่ายสุดนะ 3 2อันนี้ยากนะ
ง่ายที่สุด ต้องเดาแล้วนะ
งั้นปล่อยไว้นะ
ปล่อยไว้ก่อน
ปล่อยไว้ก่อนตกลงเลือกไหม3 เลือกนะฮะตกลงเลือก3แล้วครับ
เรียวครับ
ยังไงคิดยังไงวิธีการสังเกต
อันนี้น่า อันนี้น่าจะเอามาจาก เพลงที่เขาไปออกรายการทีวีของเดวิดฟรอสต์นะซึ่งเขาทำไว้สองเพลงคือ Hey Jude กับ Revolution นะฮะ แล้วเพลงนี้พอเล่นเปียโนเสร็จคีย์บอร์ดเสร็จผมเชื่อว่ามันน่าจะใช่
วิธีการหลักๆคือดูไงดูว่าเป็นยุคเวลาไหนยังไงจากไง
เนื่องจากผมโตมากับ Beatles เนี่ยนะแล้วพอมองภาพนี้แล้วผมนึกถึงเดวิดฟรอสทันทีเลยที่ไล่ฟังคือว่ามันเล่นอยู่สองเพลงเอง
ครับ แล้วก็2เพลงเองจำได้ว่า2เพลงเองด้วย
สองเพลงแล้วมีเพลงนึงมันก็มีคีย์บอร์ดก็มีอยู่เพลงเดียว
แล้วเพลงนี้ใช้หรือไงฮะ
ใช่ครับ
อาจจะเมื่อยกำลังพักอยู่พอดีแล้วมือไปวางหรือเปล่า
มีสิทธิ์เหมือนกัน
เอาละสิ <laughs> ตกลงมั่นใจแล้วนะ
ครับ
เอาละครับเข้าประจำที่นะครับถ้าหากว่าถูกก็แค่ยังจะเล่นต่อไปเรื่อยๆนะฮะผิดคนใดคนหนึ่งอีกคนหนึ่งได้คะแนนไปเลยทีเดียวเลยนะเช่นเดียวกันนะฮะคุณธนาชัยทราบไหมครับอันนี้
ทราบครับ
น่าจะทราบเหมือนกันนะอ๋อคุณสมบูรณ์ครับถูกก็เล่นต่อนะครับเพลงนี้ชื่อว่า
Hey Jude
เฮจูดออกมาเป็นเฮจูดนะครับถูกต้องนะครับ
และภาพที่เห็นนี้ The Beatles กำลังร้องเพลง Hey Jude เพลงที่มีความยาวเกือบ 8 นาที โดยพอลแมคคาร์ทนีย์เป็นทั้งคนร้องและคนแต่งเพลง เพลงนี้ใช้เวลาบันทึกเสียงติดต่อกันยาวนานถึง 5 วัน
คุณธนาชัยออกมาตรงนี้ครับเลือกแล้วก็ให้ถูกให้ได้เพื่อตัวเองได้1คะแนนนะฮะ เจอหินเจอโหดเจอยากแล้วนะครับตอนนี้2กับ4อย่างที่ทั้งคู่เหลือไว้
ภาพนี้ จะยากมาก
ยากมาก
ยากต้องระดับอาจารย์นะจะเก็บไว้ให้เขา
อ๋อจะเก็บให้อาจารย์นะอาจารย์ก็มาเล็งมาแล้วอันนี้ยากด้วย
ผมขอเอาข้างล่าง
แล้วอันนี้ถือยากไหม
อันนี้ก็ ค่อนข้างยากแต่อันนี้จะยากที่สุด
อ๋ออันนี้ยากที่สุดสุดยอดความยากให้อาจารย์ไปเอามาดูอันนี้ก่อน
อันนี้จะเป็นการแสดงดนตรีครั้งสุดท้ายของ
อันนี้ยังไงครับ
The Beatles ที่อาคาร Apple ที่ลอนดอน
งั้นเล่าตรงนิดหนึ่ง
เป็นรูปคอนเสิร์ต
มันยังไงครับ
หลังจากที่เขา ซักซ้อมอัดเสียงเพลงที่จะใช้ในอัลบั้ม Let It Be เสร็จแล้วเนี่ยเป็นตอนช่วง ต้นปี บริเวณวันที่ 30 มกราคมปี 1969 เขาขึ้นไปเล่นบนหลังคานะเป็นการเล่นดนตรีของ Beatles โดยที่
เพราะฉะนั้น
ไม่ได้เก็บตังค์ไม่ได้เก็บเงินก็ดูนะเป็นการเซอร์ไพรส์
นี่ก็คือ นี่คือหลังคาละยอดตึกมันนั้นเถอะ
ครับ เป็นการเซอร์ไพรส์ชาวลอนดอนนะครับซึ่งเพลงที่เล่นในวันนั้นเนี่ยที่ Roof Concert เนี่ยจะเล่นอยู่5เพลงซึ่ง มันเป็นไปได้หลายเพลงมากเลยจะ เพลงแรกเขาจะเริ่มเล่นด้วยเพลง Get Back เพลงที่2นี่ Don't Let Me Down นะครับแล้วก็มี One After 909 I Got a Feeling แล้วก็ Dig a Pony ซึ่งหลายเพลงเนี่ยจะ
โอ้โห
จะดูว่าใครร้องมั่งเพลงที่เห็นนี่จะเห็นว่าพี่จอห์นเลนนอน
กำลังทำไงฮะ
นะครับ กำลังร้อง แล้วก็พอลก็ร้องอยู่
อ้าวสองแล้วครับ
ลักษณะว่าร้องทั้งคู่เนื่องจากเป็นคอนเสิร์ตที่เซอร์ไพรส์เนี่ยเพลงแรกๆเนี่ยจะยังคนน้อยอยู่
ครับ
นี่รู้สึกคนจะเริ่มเยอะแล้ว ตอนนี้มีในใจอยู่2เพลง
เหลือ2เพลง อะไรกับอะไรครับ
มี Don't Let Me Down กับ Get Back จะสังเกตว่า จอร์จแฮริสันเนี่ยทำท่าเหมือน จะ lead กีตาร์ จะดูจากมือที่จับกีตาร์
โอ้โหขณะนี้กำลังดูตรงนี้อยู่นะฮะ
ฉะนั้นเพลง Don't Let Me Down นี่ น่าจะมีโอกาสน้อยแล้ว
โอ้โหกลายเป็นลังเลขึ้นมาแล้วนะครับแสดงว่ามีผลตรงนี้เลยทีเดียวนะฮะถูกตัวเองได้1คะแนนไม่ถูกคนอื่นได้นะฮะหลังจากที่ตอบเสร็จผมจะถามคุณสมบูรณ์เลยว่าเหมือนหรือไม่เหมือนเดินกลับไปตรงนี้เพื่อจะให้ตัวเองมี1คะแนนหรือ1คะแนนตรงนี้ให้คุณสมบูรณ์นะครับเพลงนี้นะฮะลักษณะแบบนี้ชื่อว่าเพลง
Get Back ครับ
Get Back นะครับคุณสมบูรณ์ครับถ้าเป็นคุณคุณจะเหมือนหรือไม่เหมือนครับ
เหมือนครับ
เหมือนนะครับออกมานะครับเป็น Don't Let Me Down นะครับ โอ้โห เหมือนตึบเลยคุณสมบูรณ์ก็เหมือนเหมือนกันใช่ไหมฮะ
เพราะว่า Get Back พอตอนจบแล้วลิงโก้เขาครับอย่างนี้น่าจะเป็นแบบนั้น
ภาพนี้ The Beatles กำลังเล่นเพลง Don't Let Me Down ซึ่งจอห์นเลนนอนเป็นคนแต่งและร้องนำ เพลงนี้อยู่ในอัลบั้ม Let It Be ซึ่งภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์ทางดนตรี เพราะนี่คือการแสดงสดครั้งสุดท้ายของวง The Beatles บนตึกบริษัท Apple ซึ่งเป็นต้นสังกัดของ The Beatles นั่นเอง
ครับคุณสมบูรณ์นำไปก่อนนะครับ1คะแนน ผมให้อาจารย์และคุณธนาชัยนะครับเกมยังไม่จบนะครับตรงนี้นะครับถ้าหากว่าคุณธนาชัยทำได้มัน1ก็เสมอได้แต่ถ้าเกิดคุณสมบูรณ์ทำเสมอกันนะเป็น2-1เข้ารอบไปเลยนะก็ได้เปรียบนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของเพลงของ Beatles ต่อไปนะครับแต่ว่าจะมาพร้อมกันทั้งหมดเลยทีเดียวก็จะมีเพลงเปิดมารวดเดียวเลยนะแต่ให้ฟังครั้งเดียวเท่านั้นเองนะ one way ไปเลยทีเดียวเพราะนั้นฟังแล้วปุ๊บต้องจำให้ดีมีทั้งหมด6เพลงผัดกันตอบจะตอบเพลงไหนก่อนหลังก็ได้นะครับโดยที่คุณสมบูรณ์จะเป็นคนที่เริ่มก่อนนั่นหมายความว่าถ้าเกิดตอบได้3เพลงคุณสมบูรณ์เข้ารอบชิงแน่นอนพร้อมนะครับ มาครับ
อย่างเดียวก็ได้
I like to be.
ก็คือ
เพลงหรือเปล่าเนี่ย ที่ฟังวันนี้เพลงหรือเปล่าเนี่ย งงมากเลยตกลงมึงก็มีใครทำอะไรอยู่ไม่รู้เนี่ยทั้งหมดมี6เพลงของ Beatles นะครับและอีกหลายเพลงนี่ของคณะหมอลำบ้างคณะอะไรต่างๆบ้างเยอะแยะมากมายอย่าไปสนใจนะครับผัดกันตอบมาอย่าลืมนะฮะเพลงไหนก่อนก็ได้นะครับเอานะครับหนึ่งเพลงตรงนี้ได้ยินตรงไหนไม่รู้แหละ
เอาโอ้เยไอก็ I want to hold your hand ครับ
ตอบเลยนะ
ตอบเลยครับ
ตอบเลยนะ
ครับผม
ยังไงอะไรที่ได้ตรงไว้ก่อนนะ
ไปก่อนเดี๋ยวกลัวลืม
เอาช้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 านะฮะเพลง
ครับผมครับ
ชื่อ
I want to hold your hand
I want to hold your hand นะครับหนึ่งเพลงตอบไปแล้วเรียบร้อย
hold your hand
คำตอบครับ ถูกต้องนะครับไปเรื่อยๆครับ
และนี่คือเพลง I Want to Hold Your Hand เพลงที่ทำให้ The Beatles โด่งดังไปทั่วโลกติดอันดับหนึ่งในอเมริกานานถึง 7 สัปดาห์ และเป็นซิงเกิลที่ทำลายสถิติยอดจำหน่ายมากกว่า 2 ล้านแผ่นทั่วโลกอีกด้วย
คุณธนาชัยมาครับหนึ่งเพลงครับ
ครับLet It Be ครับ
เพลงนี้ไงมันชัดมากเลยไง
ครับครับ
เพราะงั้นคิดว่าเขาน่าจะรู้เพลงนี้ก็เอาเพลงนี้เลย
คิดว่าเขาน่าจะรู้เพลงนี้
ตกลงตอบว่า
Let It Be ครับ
Let It Be นะครับตอบมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่คืออีกหนึ่งเพลงนะฮะแต่ว่าเป็นฝั่งของคุณธนาชัยนะครับคำตอบครับ ถูกต้องนะครับเอาละครับ
และนี่คือเพลง Let It Be แต่งโดยพอลแมคคาร์ทนีย์อยู่ในอัลบั้ม Let It Be อัลบั้มสุดท้ายของ The Beatles และก่อนที่อัลบั้มนี้จะวางขายได้มีการประกาศยุบวงไปแล้วประมาณ 1 เดือน
คุณสมบูรณ์นะผมดูสีหน้าขณะนี้ทั้งคู่คุณสมบูรณ์วิตกกังวลครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นไปได้ว่าอาจจะได้ไม่ครบนะฮะเพลงที่สองนะฮะโอ้แต่ได้เปรียบว่าเล่นก่อนนี่โอ้เพลงที่สองครับ
Something ครับ
มันยังไงไปได้ยินตรงไหนช่วงไหนยังไง
โตเตอร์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 
<laughs> ตอบไหมครับ
ตอบครับ
ตอบว่า
Something ครับ
something นะครับตอบมาแล้วเรียบร้อยนี่คือเพลงที่สองนะครับของคุณสมบูรณ์นะครับซึ่งถือว่าได้เปรียบอยู่นะครับคำตอบครับ ถูกต้องนะครับ
และเพลงนี้ก็คือเพลง Something อยู่ในอัลบั้ม Abbey Road เป็นเพลงที่สร้างชื่อให้กับจอร์จแฮร์ริสันและเป็นอีกเพลงที่มีศิลปินอื่นๆนำไปร้อง cover มากที่สุดอีกด้วย
นะครับคุณธนาชัยก็ต้องยันเพลงนี้ไว้ให้ได้นะเป็นเพลงที่4แต่ว่าเป็นเพลงที่2ของตัวเองนะฮะแล้วเป็นลุ้นอีกเพลงต่างหากอ้าวเพลงที่2ครับ
เป็นเพลงที่ผมชอบมากเพลงหนึ่งของ Beatles
โอ้ แสดงว่าถ้าชอบมันก็จะเข้าหูได้เร็วแล้วฮะ
เป็นเพลงรักนะพอลแมคคาร์ทนีย์ร้อง อยู่ใน White Album
ชื่อว่า
เพลง I Will ครับ
I Will นะครับนี่คือเพลงที่2แต่ว่าเป็นเพลงที่4ของทั้งหมดนะฮะ I Will นะครับตอบมาแล้วเรียบร้อยนะครับ คำตอบครับ ถูกต้องนะครับ
นี่คือเพลง I Will หนึ่งในเพลงรักที่เพราะที่สุดในโลกอยู่ในอัลบั้ม The Beatles ซึ่งเพลงนี้พอลแมคคาร์ทนีย์เป็นคนแต่งและได้นำมาร้องเองอีกด้วย
โอ้ คุณสมบูรณ์ขนาดนี้รู้ตัวเองอยู่แล้วนะครับว่าจะเข้ารอบชิงหรือไม่มีอยู่2เพลง1ใน2ตรงนี้ถ้าตอบถูกเข้ารอบชิงทันทีครับพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะครับเพลงนี้เป็นยังไงตอนที่ได้ยินมันมาอยู่
แข่ง
ชัดไหม
ชัดมาก
แน่นอนไหม
แน่นอน
จริงๆตอบได้หมดไหมฮะ
ได้ครับ
6เพลงได้หมดเหมือนกัน
ได้ครับ
โอ้โหได้เปรียบมากๆถ้าถูกยอมเลยนะถ้าถูกตรงนี้นะครับก็จะเข้ารอบชิงมาเลยนะครับเพลงนี้เพื่อเข้ารอบครับชื่อว่า
ยอมครับยอม
A Hard Day Night
Hard Day Night นะครับตอบมาแล้วเรียบร้อยนะครับถูกเพื่อเข้ารอบชิงนะครับ คำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ สัมผัสมือเลยนะครับ โอ้เรียบร้อย และอีกหนึ่งเพลงสุดท้ายก็คือเพลง
Octopus Garden
Octopus Garden
สุดท้ายเป็นคุณสมบูรณ์นะครับ
และนี่คือเพลง A Hard Day's Night เพลงแรกในอัลบั้มชุดที่ 3 ของวงสี่เต่าทองแต่งโดยจอห์นเลนนอนแต่ใช้ชื่อเครดิตในการแต่งเพลงนี้ว่าเลนนอนแมคคาร์ทนีย์และเพลงนี้ใช้เป็นเพลงนำในภาพยนตร์เรื่อง A Hard Day's Night อีกด้วย ร้านยำแซบแซบแบบไทยถูกใจแน่ยำแซบแซบครบรส ชัวร์เฟอร์นิเจอร์สำหรับออฟฟิศคุณภาพมาตรฐาน ISO 9002 ยูนิแอร์แอร์พันอึดเย็นคู่บ้านทนทานด้วยมาตรฐาน ETL ของอเมริกายูนิแอร์ชำนาญเรื่องเครื่องปรับอากาศ
สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของ The Beatles นะครับมาตรงนี้นะครับอีกหนึ่งคู่นะครับได้ไปแล้วนะครับเข้ารอบชิงยืนรออยู่แล้วก็คือคุณสมบูรณ์สมคำร่ำลือว่าเป็นปรมาจารย์ยืนรออยู่แล้วนะฮะสองท่านนี้ต้องหาผู้ชนะไปเจอคุณสมบูรณ์ให้ได้เจอแล้วก็ยังเหนื่อยต่ออีกด้วยนะครับนะครับระหว่างคุณวินยูและคุณหมอกฤติภูมินะครับคุณวินยูตอนนี้ขณะนี้นะครับอยู่ที่แท่นของเครื่องปรับอากาศยูนิแอร์ คุณหมอกฤติภูมินะครับแชมป์เก่าของเรานะครับอยู่ที่แท่นของชัวร์เฟอร์นิเจอร์ออฟฟิศครับ พิธีกรร้านอาหารยำแซ่บ เอานะครับการแข่งขันทั้งหมดนะฮะใครได้2คะแนนก่อนนะฮะเข้ารอบชิงต่อไปก็เป็นเรื่องราวของเสียงเพลงนะฮะ